ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมแบร์ เอ่อ ตาเอพบกับผมอีกแล้วครับ มาครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง ในเวลาที่จะไปทำงานอีกแล้ว นะครับ กาแฟดำบวกโอวัลติน นะครับเนาะ หนึ่งแก้วมาครับมาเนาะ ยอดดวงใจ ได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีมาลาย ใจเธอเป็นคนสุดท้าย ไม่มีลวดลาย อุ่นอันใดใจเปล่า นี่มาครับมะม่วงชม มะม่วง น้ำดอกไม้ เปรี้ยวๆอมหวานนะยังทำไม่จัดนะครับเนาะ ก็แก้มโนอมตินนะครับ มาครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็หลายให้ข้าวก็กินแล้วนะครับเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็พยายามอดๆอีกนะกินเยอะก็จะอ้วนขึ้นอีกแล้วครับ กาแฟโอวัลตินไม่ใส่น้ำตาลครับ นี่เต็มความหวานในมะม่วงครับ อือหือ มาจ้าเดี๋ยว สู้ ขยี้ใจ สาวในห้างนางไม้ ลูกติด ครับคลิปนี้ก็มีไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย